สวัสดีนะคะนักเรียนทุกคนคุณครูชื่อกิติยาแปลกไทยสงฆ์หรือครูจอยครูจอยสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะหน่วยที่สี่เรื่องบัญญัติไตรยางศ์นะคะในชั่วโมงที่สองนี้นะคะเราก็จะเรียนเรื่องการแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้บัญญัติไตรยางศ์หนึ่งนะคะเดี๋ยวเราไปทราบจุดประสงค์การเรียนรู้ที่เราจะเรียนในชั่วโมงนี้กันเลยค่ะ ในเรื่องการแก้โจทย์ปัญหาโดยการใช้บัญญัติไตรยางศ์นะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องทราบจุดประสงค์การเรียนรู้ที่เราจะเรียนรู้ก่อนนะคะว่าจุดประสงค์ให้อะไรมาบ้างนะคะ ก่อนที่เราจะไปร่วมกันวิเคราะห์แล้วก็แก้โจทย์ปัญหากันค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ เพื่อให้นักเรียนสามารถวิเคราะห์โจทย์ปัญหาโดยใช้บัญญัติไตรยางศ์ในการหาคำตอบแล้วก็แสดงวิธีทำ พร้อมทั้งตระหนักถึงความสมเหตุสมผลของคำตอบที่ได้มานะคะ ก่อนอื่นนะคะเราก็จะต้องมาทบทวนโจทย์ปัญหาการคูณและการหารก่อนนะคะ ก่อนที่จะเข้าเรื่องการแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้บัญญัติไตรยางศ์นะคะ ทบทวนโจทย์ปัญหานะคะ จากโจทย์กำหนดให้ออมมีแสตมป์หนึ่งร้อยแปดสิบดวง เป็นแสตมป์รูปนกเศษสองส่วนห้าของแสตมป์ที่มีอยู่นะคะ ออมมีแสตมป์รูปนกทั้งหมดกี่ดวงนะคะ เดี๋ยวเราไปร่วมกันวิเคราะห์แล้วก็แสดงวิธีทำนะคะ จากโจทย์ออมมีแสตมป์หนึ่งร้อยแปดสิบดวง เป็นแสตมป์รูปนกเศษสองส่วนห้าของแสตมป์ที่มีอยู่นะคะ ออมมีแสตมป์รูปนกกี่ดวงนะคะ โจทย์ถามอะไรนะคะ เราจะเห็นได้ว่าโจทย์ถามว่าออมมีสแตมป์รูปนกกี่ดวงนะคะ ต่อด้วยโจทย์ออมมีแสตมป์หนึ่งร้อยแปดสิบดวง เป็นแสตมป์รูปนกเศษสองส่วนห้าของแสตมป์ที่มีอยู่ ออมมีแสตมป์รูปนกกี่ดวงนะคะ โจทย์กำหนดอะไรให้มาบ้างนะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้มาก็จะมีออมมีแสตมป์หนึ่งร้อยแปดสิบดวง เป็นแสตมป์รูปนกเศษสองส่วนห้าของแสตมป์ที่มีอยู่นะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาร่วมกันวิเคราะห์ว่าเราจะหาคำตอบในข้อนี้ได้อย่างไรนะคะ จะเห็นได้ว่า เศษสองส่วนห้าคูณด้วยหนึ่งร้อยแปดสิบ เพราะมีแสตมป์รูปนกอยู่ เท่าไหร่คะ เศษสองส่วนห้าของแสตมป์หนึ่งร้อยแปดสิบดวงนะคะ เราก็จะนำมาคูณนั่นเองนะคะ เพราะว่าจากที่เราได้ร่วมกันทำกิจกรรมจะเห็นได้ว่าถ้ามีคำว่าของเราก็จะนำมาคูณนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ จากโจทย์ที่กำหนดให้ออมมีสแตมป์หนึ่งร้อยแปดสิบดวง เป็นสแตมป์รูปนกเศษสองส่วนห้าของสแตมป์ที่มีอยู่ ออมมีสแตมป์รูปนกกี่ดวงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาร่วมกันแสดงวิธีทำนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะต้องระบุว่าออมมีสแตมป์หนึ่งร้อยแปดสิบดวงนะคะ แล้วก็เป็นสแตมป์รูปนกเศษสองส่วนห้าของสแตมป์ที่มีอยู่ ดังนั้นเป็นสแตมป์รูปนกเศษสองส่วนห้าคูณด้วยหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะ เราก็จะนำตัวเศษคูณจำนวนนับแล้วก็ส่วนด้วยตัวส่วนนะคะ สองคูณด้วยหนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วก็ส่วนด้วยห้านะคะ ก็จะได้คำตอบออกมาเป็นเจ็ดสิบสองดวงนะคะ คำตอบในข้อนี้คือออมมีสแตมป์รูปนกเจ็ดสิบสองดวงนั่นเองค่ะ จากคำตอบที่เราได้คือเจ็ดสิบสองดวงนะคะ เราจะนำมาตรวจสอบความสมเหตุสมผลว่ามีความสมเหตุสมผลมากน้อยเพียงใดนะคะ จากคำตอบเจ็ดสิบสองดวงนะคะ เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล เพราะว่าเศษหนึ่งส่วนสองของหนึ่งร้อยแปดสิบก็คือเก้าสิบนะคะ และเศษสองส่วนห้าก็ต้องน้อยกว่าเศษหนึ่งส่วนสอง ดังนั้นเศษสองส่วนห้าของหนึ่งร้อยแปดสิบจะต้องน้อยกว่าเก้าสิบนั่นเองค่ะ ต่อด้วยโจทย์ของการทบทวนโจทย์ปัญหาที่ผ่านมานะคะ นักเรียนชั้นป ห้า มี เก้าสิบหก คน เป็นนักเรียนหญิงเศษห้าส่วนสิบสองของนักเรียนทั้งหมดนะคะ คำถามคือมีนักเรียนชายชั้นป ห้า ทั้งหมดกี่คนนะคะ เดี๋ยวเราไปร่วมกันวิเคราะห์แล้วก็แสดงวิธีทำกันได้เลยค่ะ จากโจทย์นะคะ นักเรียนชั้นป ห้า มีทั้งหมด เก้าสิบหก คน เป็นนักเรียนหญิงเศษห้าส่วนสิบสองของนักเรียนทั้งหมด มีนักเรียนชายชั้นป ห้า ทั้งหมดกี่คนนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีวิธีคิดสองวิธีนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเริ่มแสดงวิธีคิดในรูปแบบวิธีที่หนึ่งก่อนนะคะ จะเห็นได้ว่าโจทย์กำหนดอะไรให้มาบ้างนะคะ ก็จะมีจำนวนนักเรียนชั้นป ห้า มี เก้าสิบหก คนนะคะ แล้วก็เป็นนักเรียนหญิงเศษห้าส่วนสิบสองของนักเรียนทั้งหมด ซึ่งยังไม่สามารถที่จะระบุจำนวนคนได้อย่างชัดเจนนะคะ เราก็จะมีวิธีคิดโดยนำเศษห้าส่วนสิบสองไปคูณกับเก้าสิบหกนะคะ เราก็จะนำเศษคูณจำนวนนับแล้วก็ส่วนด้วยตัวส่วนนั่นเอง ห้าคูณเก้าสิบหกส่วนด้วยสิบสองก็จะได้เท่ากับสี่สิบนะคะ เราก็จะได้จำนวนของนักเรียนหญิงเท่ากับสี่สิบแล้วนะคะ ดังนั้นเป็นนักเรียนชายเราก็นำจำนวนนักเรียนทั้งหมดคือเก้าสิบหกลบด้วยสี่สิบก็จะเท่ากับห้าสิบหกคนนั่นเอง วิธีที่หนึ่งนะคะ คำตอบก็จะเท่ากับ ห้าสิบหก นะคะ เดี๋ยวเราไปแสดงวิธีทำในวิธีที่สองกันนะคะ จากโจทย์ข้อเดิมนะคะ นักเรียนชั้นป ห้า มี เก้าสิบหก คน เป็นนักเรียนหญิงเศษห้าส่วนสิบสองของจำนวนนักเรียนทั้งหมดนะคะ คำถามคือมีนักเรียนชายชั้นป ห้า กี่คนนะคะ เดี๋ยวเราจะแสดงวิธีคิดในรูปแบบที่สอง เราก็จะกำหนดให้ว่าจำนวนนักเรียนหญิง เป็นเศษห้าส่วนสิบสองของนักเรียนทั้งหมดนะคะ จะเห็นได้ว่าเป็นจำนวนนักเรียนชายนะคะ เศษสิบสองส่วนสิบสองลบด้วยเศษห้าส่วนสิบสองก็จะเท่ากับเศษเจ็ดส่วนสิบสองนะคะ เราก็จะนำ เอ่อ เศษเจ็ดส่วนสิบสองคูณด้วยเก้าสิบหกนะคะ เพื่อที่จะหาจำนวนนักเรียนชายเป็นคนนะคะ ก็จะได้เศษคูณกับจำนวนนับส่วนด้วยตัวส่วนนะคะ เจ็ดคูณเก้าสิบหกส่วนด้วยสิบสองเท่ากับห้าสิบหกคน เพราะฉะนั้นคำตอบในข้อนี้คือมีนักเรียนชายชั้นป ห้า จำนวนห้าสิบหกคน จะเห็นได้ว่าวิธีคิดในรูปแบบที่หนึ่งและรูปแบบที่สองได้คำตอบเท่ากันนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาร่วมกันแสดงวิธีทำในตัวอย่างของโจทย์ที่กำหนดให้นะคะ โจทย์กำหนดให้วิษณุซื้อลูกชิ้นปิ้ง สี่สิบ ไม้แบ่งให้เพื่อนเศษสองส่วนห้าของลูกชิ้นทั้งหมดนะคะ วิษณุแบ่งลูกชิ้นปิ้งให้เพื่อนกี่ไม้นะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เรา โจทย์กำหนดให้วิษณุซื้อลูกชิ้นปิ้ง สี่สิบ ไม้นะคะ ต่อไปแบ่งให้เพื่อนเศษสองส่วนห้าของลูกชิ้นทั้งหมดนะคะ ดังนั้นวิษณุแบ่งลูกชิ้นปิ้งให้เพื่อนเศษสองส่วนห้าคูณด้วยสี่สิบ เราก็จะนำตัวเศษคูณด้วยจำนวนนับส่วนด้วยตัวส่วนก็จะได้สองคูณสี่สิบส่วนด้วยห้านะคะ คำตอบที่ได้ออกมาคือสิบหกไม้นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะไปร่วมกันทำกิจกรรมที่กำหนดให้นะคะ เดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมกันได้เลยค่ะ จากข้อที่หนึ่งนะคะ โจทย์กำหนดให้น้องออยมีปลาทองหนึ่งร้อยยี่สิบตัวนะคะ ต้องการจัดใส่ตู้ห้าตู้ ตู้ละเท่าๆกันนะคะ แต่ละตู้จะใส่ปลาทองได้กี่ตัวนะคะ ก่อนอื่นเราจะต้องมาวิเคราะห์ว่าโจทย์ในข้อนี้เราจะนำมาคูณหรือหารนะคะ เราจะเห็นได้ว่ามีการจัดใส่ตู้ ห้า ตู้ ตู้ละเท่าๆกันนะคะ เราก็จะวิเคราะห์นะคะว่าเป็นคูณหรือหาร เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนช่วยกันวิเคราะห์นะคะ จากโจทย์ขั้นแรกเลยเราก็จะต้องระบุว่าน้องออยมีปลาทอง หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัวนะคะ แล้วก็ต้องการจัดใส่ตู้ ห้า ตู้ และนักเรียนได้ร่วมกันวิเคราะห์ว่าแต่ละตู้จะต้องใส่ปลาทองทั้งหมดกี่ตัวนะคะ เราจะเห็นได้ว่าวิธีคิดเราก็จะนำ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัวหารด้วย ห้า นะคะ ก็จะเท่ากับ ยี่สิบสี่ ตัวนั่นเอง สรุปได้ว่าแต่ละตู้จะต้องใส่ปลาทองได้ ยี่สิบสี่ ตัวค่ะ ต่อด้วยข้อที่สองนะคะ น้องซื้อมะนาวมา สี่ ผล ราคาผลละ สิบห้า บาท น้องจะต้องจ่ายเงินกี่บาท ในข้อนี้นะคะ เราก็จะต้องช่วยกันวิเคราะห์นะคะ นักเรียนก็จะต้องเมื่ออ่านโจทย์แล้ว นักเรียนก็จะต้องคิดว่าข้อนี้เราจะนำมาคูณหรือหารนะคะ จะเห็นได้ว่าเราวิเคราะห์ว่าราคาผลละ สิบห้า บาทถูกไหมคะ ซื้อมา สี่ ผล น้องจะต้องจ่ายตังไปเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราต้องคิดได้แล้วว่านำมาคูณนั่นเอง เดี๋ยวเราร่วมกันแสดงวิธีทำนะคะ ขั้นแรกเลยเราจะต้องระบุว่าน้องซื้อมะนาวมะม่วงมา มาเท่าไหร่คะ มา สี่ ผล ราคาผลละ สิบห้า บาทนะคะ ดังนั้นน้องจะต้องจ่ายเงิน สี่ คูณ สิบห้า เท่ากับ หกสิบ บาทนะคะ คำตอบในข้อนี้คือน้องจะต้องจ่ายเงิน หกสิบ บาทนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเราก็มาร่วมกันแสดงวิธีทำของโจทย์ปัญหาการคูณและการหารนะคะ ให้นักเรียนหาคำตอบค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ เสื้อแต่ละตัวราคาเท่ากัน ถ้าซื้อเสื้อสี่ตัวราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท คำถามคือถ้าเสื้อหนึ่งตัวจะราคากี่บาท วิธีคิดนะคะ เราก็จะนำ หนึ่งพันสองร้อย หารด้วย สี่ ก็จะเท่ากับเท่าไหร่คะ เสื้อหนึ่งตัวก็จะราคา สามร้อย บาทนั่นเอง ต่อด้วยคำถามเดิมนะคะ เสื้อแต่ละตัวราคาเท่ากัน ถ้าซื้อเสื้อสี่ตัวราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท ถ้าซื้อหกตัวจะราคากี่บาท เมื่อสักครู่เราจะหาคำตอบว่าเสื้อหนึ่งตัวราคา สามร้อย บาท เพราะฉะนั้นเราจะต้องนำ สามร้อย คูณ หก ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่คะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้จะสรุปได้ว่าซื้อเสื้อหกตัวเราจะต้องจ่ายเงินในราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนั่นเองค่ะ ต่อด้วยโจทย์ข้อที่สองนะคะ ไข่ไก่แต่ละฟองราคาเท่ากัน ถ้าซื้อไข่ไก่สิบฟองราคาสี่สิบบาท คำถามคือถ้าซื้อไข่ไก่หนึ่งฟองจะราคากี่บาท เราจะเห็นได้ว่าซื้อไข่ไก่สิบฟองราคาสี่สิบบาท เพราะฉะนั้นเราจะต้องนำสี่สิบหารสิบก็จะเท่ากับสี่บาท ถูกไหมคะ หนึ่งฟองก็จะราคาสี่บาทนั่นเอง ต่อด้วยโจทย์ข้อที่สองนะคะ แต่เป็นคำถามที่ว่าถ้าซื้อไข่ไก่แปดฟองราคากี่บาท เมื่อสักครู่เราได้คำตอบออกมาว่าซื้อไข่ไก่หนึ่งฟองราคาเท่าไหร่คะ สี่บาท เพราะฉะนั้นแปดฟองเราก็นำสี่ไปคูณแปดเท่ากับสามสิบสองนะคะ สรุปได้ว่าซื้อไข่ไก่แปดฟองในราคาสามสิบสองบาทนั่นเองค่ะ ต่อด้วยโจทย์ซื้อเสื้อแต่ละตัวราคาเท่าเท่ากันนะคะ ถ้าซื้อเสื้อสี่ตัวราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท ถ้าซื้อหกตัวจะราคากี่บาทนะคะ วิธีคิดเราจะเห็นได้ว่า ซื้อเสื้อสี่ตัวในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท ถูกไหมคะ ถ้าซื้อเสื้อหนึ่งตัวเราก็นำ หนึ่งพันสองร้อย หารด้วยสี่ เท่ากับ สามร้อย บาทนะคะ วิธีคิด ต่อไปซื้อเสื้อหกตัว ราคา หกคูณสามร้อย เท่ากับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนั่นเองนะคะ เพราะว่าเสื้อหนึ่งตัวราคา สามร้อย บาท หกตัวเราก็นำหกไปคูณกับ สามร้อย ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งพันแปดร้อย บาท คำตอบในข้อนี้สรุปได้ว่าถ้าซื้อเสื้อหกตัวก็จะราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนั่นเองค่ะ ต่อด้วยข้อที่สองเมื่อสักครู่นะคะ โจทย์ไข่แต่ละฟองราคาเท่ากันนะคะ ถ้าซื้อไข่สิบฟองราคาสี่สิบบาท และถ้าซื้อไข่แปดฟองจะราคากี่บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปร่วมกันแสดงวิธีทำนะคะ จะเห็นได้ว่าจากโจทย์ไข่แต่ละฟองราคาเท่ากัน ถ้าซื้อไข่สิบฟองราคาสี่สิบบาท ถ้าซื้อแปดฟองจะราคากี่บาท วิธีทำนะคะ ขั้นตอนแรก ถ้าซื้อไข่สิบฟองราคาสี่สิบบาท ถูกไหมคะ ถ้าซื้อหนึ่งฟองเนี่ย เราก็นำสี่สิบไปหารสิบก็จะได้เท่ากับสี่ เพราะฉะนั้นถ้าซื้อไข่หนึ่งฟองเท่ากับสี่บาท ถ้าซื้อแปดฟองเราก็นำแปดไปคูณสี่ก็ได้เท่ากับสามสิบสอง สรุปได้ว่าถ้าซื้อไข่แปดฟองก็จะซื้อในราคาสามสิบสองบาทนั่นเองค่ะ สรุปโจทย์ปัญหาการคูณและการหารที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณสิ่งของสองสิ่ง สิ่งละสองจำนวน โดยโจทย์กำหนดปริมาณของสิ่งสองสิ่ง สิ่งหนึ่งกำหนดให้สองจำนวน อีกสิ่งหนึ่งกำหนดให้หนึ่งจำนวน อีกจำหนึ่งจำนวนที่เหลืออาจหาได้โดยใช้บัญญัติไตรยางศ์นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะไปร่วมกันแสดงวิธีทำจากโจทย์ที่กำหนดให้นะคะ จากโจทย์ที่กำหนดให้นะคะ เดชาวิ่งรอบสนามโดยแต่ละรอบใช้เวลาเท่ากัน ถ้าวิ่งสามรอบใช้เวลา ยี่สิบเจ็ด นาที ถ้าเดชาวิ่งห้ารอบจะใช้เวลากี่นาทีนะคะ เดี๋ยวเราไปร่วมกันแสดงวิธีทำด้วยกันเลยค่ะ จากโจทย์นะคะ เดชาวิ่งรอบสนามโดยแต่ละรอบใช้เวลาเท่ากัน ถ้าวิ่งสามรอบจะใช้เวลา ยี่สิบเจ็ด นาที ถ้าเดชาวิ่งรอบสนามห้ารอบจะใช้เวลากี่นาทีนะคะ เราก็จะเอ่อ เปรียบเทียบได้ว่าถ้าวิ่งสามรอบใช้เวลา ยี่สิบเจ็ด นาทีถูกไหมคะ เราก็จะเปรียบได้ว่าหนึ่งรอบจะใช้เวลากี่นาที ขั้นตอนแรกเลยนะคะในการแสดงวิธีทำ เดชาวิ่งรอบสนามสามรอบใช้เวลา ยี่สิบเจ็ด นาที ถ้าเดชาวิ่งรอบสนามหนึ่งรอบเราก็ใช้ ยี่สิบเจ็ด หารสาม ก็เท่ากับ เก้า นาที เพราะฉะนั้น ในการวิ่งรอบสนามหนึ่งรอบนะคะ ก็จะใช้เวลา เก้า นาที แต่ถ้าเราวิ่งรอบสนามห้ารอบ เราจะใช้เวลา ห้า คูณ เก้า เท่ากับ สี่สิบห้า นาที คำตอบในข้อนี้คือเดชาวิ่งรอบสนามห้ารอบใช้เวลา สี่สิบห้า นาทีนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ จากตัวอย่างไข่ไก่สี่ฟองราคา สิบหก บาท ถ้าซื้อไข่ไก่ ยี่สิบ ฟอง จะต้องจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาร่วมแสดงวิธีทำนะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราก็จะระบุว่าไข่ไก่สี่ฟองราคา สิบหก บาท ถ้าซื้อไข่ไก่หนึ่งฟองจะ ราคากี่บาทนะคะ เราก็นำ สิบหก หาร สี่ ก็เท่ากับ สี่ บาทนั่นเอง เพราะฉะนั้นสรุปได้ว่าไข่ไก่หนึ่งฟองราคา สี่ บาทนะคะ จากโจทย์ที่ถามว่าไข่ไก่ ยี่สิบ ฟองจะราคาเท่าไหร่นะคะ เราก็นำ ยี่สิบ คูณด้วย สี่ ก็จะเท่ากับ แปดสิบ บาทนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราจะได้คำตอบในข้อนี้ว่าเราจะต้องจ่ายเงินค่าไข่ไก่ ยี่สิบ ฟองเป็นเงิน แปดสิบ บาทนะคะ จากที่เราได้เรียนรู้และศึกษามานะคะ เราจะสรุปเนื้อหาได้คร่าวๆดังนี้นะคะว่าการแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้บัญญัติไตรยางศ์สามารถเขียนความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณของสิ่งสองสิ่งตามโจทย์กำหนดโดยให้จำนวนสิ่งของที่ต้องการหาเนี่ยให้อยู่ทางขวานั่นเองนะคะ ท้ายนี้นะคะ คุณครูก็ได้แนบเว็บไซต์ให้นักเรียนไปศึกษาเพิ่มเติมนะคะ เนื้อหาใดถ้านักเรียนยังมีข้อสงสัยนะคะ ให้นักเรียนกลับไปย้อนดูคลิปได้อีกครั้งนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบการสอนออนไลน์แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ